ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ลิงจับหลักหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร พระเกจิ ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาแห่งลุ่มน้ำบางปะกง ศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เครื่องรางคู่กายข้าราชการไทย ลิงจับหลักหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว สุดยอดปรารถนาของคนรักเครื่องราง ช่างหายากและแสนจะแพง หลวงพ่อดิ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อฟู ดังนั้นหลวงพ่อจึงได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมมาแบบเต็มร้อย รวมทั้งยังเดินทางไปเรียนกับครูบาอาจารย์ภาคตะวันออกอีกหลายรูป เช่น หลวงพ่อเริ่มวัดกระจุกเชอเป็นต้น หลวงพ่อฟูเล่าให้ฟังว่า ลิงจับหลักของหลวงพ่อดิ่งนั้น ความจริงท่านตั้งใจให้แกะเป็นรูปหนุมาน แต่ด้วยความเชี่ยวชาญในการแกะของชาวบ้านนั้นมีน้อย รูปลักษณ์ที่ออกมาจะระไม้ไปทางลิง ทุกคนได้เห็นจึงเรียกว่าลิงหลวงพ่อดิ่ง แต่หลวงพ่อท่านเสกและสร้างเป็นหนุมาน ดังนั้นจึงเท่ากับบูชาลิงหลวงพ่อดิ่ง ก็เหมือนบูชาหนุมานนั่นเอง ลิงหรือหนุมานของหลวงพ่อฟูนั้น สร้างตามตำราของหลวงพ่อดิ่งทุกประการ ทั้งการแกะ การจาน การเสก จึงทำให้เกิดประสบการณ์อยู่เป็นนิจ และสุดท้ายเมื่อไม่พอต่อความต้องการของลูกศิษย์ ทางวัดจึงสร้างเป็นหนุมานเนื้อโลหะรุ่นต่างๆขึ้นมามากมาย หลวงพ่อฟูเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อดิ่งท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในด้านคงกระพันชาตรีมหาอุด ด้วยคุณวิเศษมหัศจรรย์เฉพาะตัวอันนี้ทำให้หลวงพ่อดิ่งได้รับนิมนต์ไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคล ในพิธีของวัดลาดบพิตรเมื่อปีพุทธศักราช 2481 ร่วมกับคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น อาทิเช่น หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ สำหรับเครื่องรางที่มีชื่อเสียงของหลวงพ่อดิ่งคือ ตะกรุดเจ็ดดอก ตะกรุดโทน และลิงจับหลักหรือหนุมาน โดยเฉพาะลิงจับหลักหรือหนุมานนี้ หลวงพ่อฟูท่านเล่าว่า ความจริงลิงจับหลักก็คือหนุมานนั่นเอง ด้วยเพราะว่าสมัยที่หลวงพ่อดิ่งยังไม่ละสังขาร ท่านสร้างหนุมานขึ้นจากรากไม้ของต้นพุทธซ้อน แต่เนื่องจากฝีมือการแกะของช่างชาวบ้าน ไม่ค่อยชำนาญในการแกะสักเท่าไหร่ หนุมานที่สร้างขึ้นจึงเหมือนกับลิงเสียมากกว่า ผู้คนจึงพาเรียกหนุมานของหลวงพ่อดิ่งว่าลิง ต่อมาเมื่อหารากพุทธซ้อนไม่ได้ จึงต้องใช้ไม้ชนิดอื่นแทน เช่น ไม้ขนุน ด้ามตาลปัตร เป็นต้น ในบางครั้งก็มีชาวบ้านบางคน แกะลิงมาให้ท่านเสกเป็นการส่วนตัว หลวงพ่อดิ่งท่านก็เมตตาสงเคราะห์เสกให้ไป แต่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมาจากวัสดุอะไรก็แล้วแต่ เมื่อมาถึงมือหลวงพ่อดิ่งแล้ว มั่นใจได้เลยว่า เป็นอันเด็ดขาดสามารถคุ้มครองตัวได้ ในส่วนประสบการณ์ลิงจับหลักของหลวงพ่อดิ่ง คงจะไม่ให้ต้องพูดมากสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าไม่แน่จริง ลิงจับหลักของท่าน คงจะไม่ขึ้นแท่นว่าเป็นหนึ่งในเครื่องรางยอดปรารถนาของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ และลิงของหลวงพ่อฟูนั้น ก็ปลุกเสกตามตำรา เทียบได้ว่าทำตามหลวงพ่อดิ่งทุกขั้นตอน เชื่อได้เลยว่าลิงของหลวงพ่อฟูนั้น คงมีอานุภาพที่อาจจะเทียบเท่าของหลวงพ่อดิ่งเลยก็ว่าได้ เพราะแต่ละคนที่ได้บูชาไป ต่างได้รับประสบการณ์กันมาแล้วมากมาย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่